สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้เมนูแมว วันนี้พี่เตี้ยมากินข้าวค่ะ และพี่เขี้ยวเพชรมานั่งด้วย เขาจะได้รู้สึกคุ้นๆกัน พี่เตี้ยอย่าทำน้องนะรู้เปล่า กินข้าวกับน้องชามเดียวกันนะรู้ป่ะ ห้ามขับ ห้ามไล่พี่นะ ห้ามนะ นี่น้องเขี้ยวเพชรนะรู้เปล่าหนู พี่เตี้ยใจะดีเนาะไม่ขับดังเนาะ <laughs> พี่เตี้ยของเรา <laughs> เตี้ยมากินข้าว พี่เขี้ยวเพชรเราก็เลยนั่งเล่นด้วย <laughs> นนนนกองนู่น พาไปเดินเล่นค่ะอะไรวะ พี่ทุย พี่ทุยมากินหญ้าข้างบ้าน พี่ทุยมากินหญ้าข้างบ้าน มากันเต็มเลย เด็กๆด้วย เดี๋ยวให้พี่เตี้ยกินข้าวกันก่อนเนาะ อิ่มปะหนู อิ่มปะ อิ่มปะพี่เตี้ยอิ่มปะ อิ่มปะครับ เราใจดีฮะ พี่เขี้ยวเพชรใจดีให้พี่เตี้ยกินข้าวด้วย <laughs> นั่งบนตัก ข้ามถนนมาตัวเดียว ดีอยู่ที่สวนบอล น้องเดินมาก็เลยให้กินข้าว ส่วนพี่ตัวเล็กพี่เขี้ยวเพชรก็อยู่ในบ้านนั่งแง้วแง้วแง้วก็เลยเอาออกมานั่งให้เขาเห็นหน้ากัน ให้เขาดีกันห้ามไล่กัน <laughs> พี่เขี้ยวเพชรนั่งสบายใจเฉิบ <laughs> สนใจนู่น สนใจฮะสนใจนู่น สนใจพี่ทุยเหรอเดี๋ยวพาไปเดินดูพี่ทุย เดี๋ยวพี่ลงไอพี่เตี้ยกินข้าวแป๊บนึง อิ่มปะหนู หนูอิ่มป่ะ พี่เพชร ไปเดินดู ไปเดินดูไป พี่ปิดบ้านก่อนแป๊บ ไปเดินดูกัน ไปเดินดูพี่ทุยกันดีกว่าเราโอ้ลมแรง พี่เตี้ยกินไปเราก็ไปเดินเล่นกันดีกว่า ไป พา พี่เขี้ยวเพชรไปดูพี่ทุยกันดีกว่า มาเต็มเลยหนู กลัวกลัว กลัว กลัวกลัว กลัว ดูค่อยๆไป มองมอง มองใหญ่มอง เกาะเกาะเสือ กลัวกลัว ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ ตัวกลัวกลัวหนูหนูกลัว โอ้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 ไม่ต้องกลัว ปีนปีน ดูปีนปีนใหญ่เลยกลัว ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น กลัว ตัวอะไรวะ หนูไม่เคยเห็นพี่ทุย หนูไม่เคยเห็นนะ ดูดูไกลๆตรงนี้แหละดูเห็นไหม เห็นไหม พี่ทุยกินข้าวกันอยู่ เพชรกลัวดูหน้าตา หมากลัว มันกลัวเว้ย ใจเต้นตุบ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  ก็ กลัวไงเนาะ โอ้โอ้โอ้กลับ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 เออเออกลับกลับกลับ อืมอืมอืมกลัวกลัว กลัวครับกลัวกลัว อืมอืมกลัวกลัวพี่ทุย นู่นพี่ทุยอยู่นู่น ไม่เคยเห็น มองแย่ดู ไม่เอาไงไม่เอาไม่ไปไม่ไปเออเออไม่ไปไม่ไป จิกเล็บเลยเกาะแน่น ไปกลับบ้านกลับบ้าน ไปเข้าบ้านเข้าบ้านไปดูพี่เตี้ย กลัวครับกลัวพี่ทุยโอ้อิ่มยัง อิ่มยังครับ เตี้ยอิ่มแล้ว อิ่มไหมหนู อิ่มไหม พี่เพชรเข้าบ้านก่อนอ่ะน้องเข้าบ้าน อึ๊บ ไปเดินเข้าบ้านอึ๊บ ตามไม่ไปเอาไม้อย่าตูดเลย โอ้เตี้ยอิ่มยังหนู กลับดีๆอ่ะ รถเยอะ ดูพี่เขากินข้าว อันนั้นก็กลัวพี่ทุย จิกเล็บเลย นะพี่เตี้ยไม่เห็นกลัวเลยพี่เตี้ยไม่กลัวนะพี่ทุยนะสวัสดีนะหนูสวัสดีนะ สวัสดีพี่นะ เอ้ยบาเตี้ยมันน่ารัก เรียบร้อยมันผ้าพับไว้ เออแน่นอน จะทำน้องอะรู้ป่ะกินข้าวชามเดียวกันอะเออ กินให้เกลี้ยงเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ค่ะกลับมาเดินดูรถด้วยนะ โอเคค่ะก็พามาดูเด็กๆนะ พี่เตี้ยมากินข้าว กับพี่เขี้ยวเพชร เตี้ยก็มองพี่ทุย พี่ทุยมาแล้ว นี่หนูมาดูว่าพี่ทุยมาข้างบ้านเราแล้วนะไปปะ ไปดูอีกปะไปไป ไปไปไป ดูพี่ทุยกันไปไปไป ดูนี่พี่ทุยมาข้างบ้านเราแล้วนี่ นี่อยู่แค่นี้เองเนาะนู่น มองดู พี่ทุยมาเนาะ เห็นเปล่าเนาะ เนาะเนาะพี่ทุยมา เห็นป่ะ ฮะ ฮะไปป่ะไปป่ะ ไปป่ะไปดูพี่ทุยป่ะ ไปป่ะ ไปดูป่ะ ไปไหมไปไหม ไปไหมไปป่ะ โอเคพอแล้วโอเคค่ะก็พามา ดูเด็กๆเนาะกินข้าวพอดีพี่ทุยมา เขี้ยวเพชรไม่เคยเห็นกลัว พาเดินไปใกล้ๆกลัว กลัวพี่ทุย โอ้โอ้กลัวกลัวกลัวเออไม่ไปไม่ไปไม่ไป ดูดูเขามีลูกเล็กเราเข้าใกล้ไม่ได้เขาห่วง พี่ทุยก็มีลูกเล็ก พวกนี้เขาจะห่วงลูก เขาควิดเอา โอเคค่ะเข้าบ้านกันขอบคุณนะคะที่รับชมสำหรับช่องเมนูแมวช่องน้อยๆน้องใหม่ มาดูพี่ทุยพี่เตี้ย พี่เขี้ยวเพชรกันกินข้าวชมวิวชมพี่ทุยกัน วันนี้ตัวอ้วนมากเลย ใครมาวะเตี้ยฮะพี่ทุยมาพี่ทุยมามากินข้าวไหม ไปดิไปดูพี่ทุยดิพี่เตี้ย เลี้ยงทุยดิ เลี้ยงพี่ทุย นะพี่เตี้ยยังไม่กลัวเลยเห็นปะ เห็นปะพี่เตี้ยก็ไม่กลัว พี่เตี้ยยังเดินไปเลยเห็นปะเนาะ เห็นปะเห็นปะ ไปปะไปไปปะไป เดินไหมไปไหมไปไหม ไปไหมไปดูปะไปดูพี่ทุย ไป ไป พี่เตี้ยพี่เตี้ยยังไม่กลัวเลย ไปแล้วไปแล้ว พี่เตี้ยยังไม่กลัวเลย พี่เตี้ยไปเลี้ยงเดี๋ยว ไปดูดิพี่เตี้ยก็จะเดินหมดไปปะ เดี๋ยวพี่เตี้ยเลี้ยง ไปละพี่เตี้ยลงไปละ เห็นไหม เห็นหน้าตาดิหน้าตา ไปดู ไปดู พี่ทุยอาบน้ำโคลนพี่ควาย ไปดูนี่ เห็นเขาเล่นขี้โคลน ดูเขาเล่นขี้โคลนกัน ตัวดำมาก พวกขี้ดินอยู่ ฮะ ฮะ ตัวอะไรวะ ตัวนะ โอ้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 กลัว โอ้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 กลับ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  เกาะแน่นเลย ดูเขาเกาะเสื้อ กลัว พี่เตี้ยมา เตี้ยมา ไม่ต้องกลัว กลัวพี่กลัวไหมหอม หอม ไม่กลัวไม่กลัวโอ้โอ้กลัวพี่ทุยกลัว โอ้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 กอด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  ดูกอดเกาะดูกลัว เตี้ยหนูไม่ต้องไปเข้าใกล้นะพี่เขามีลูกเล็กเขาดุ พี่เคียวเพชรก็กลัวเออเออเออไปไปไปกลับกลับกลับเออเออหนูกลัวหนูกลัว โอเคค่ะก็พาเด็กๆมาดูพี่ทุยนะคะ <laughs> ตอนนี้พี่เคียวเพชรจะซุกเข้าเสื้ออยู่แล้วค่ะนี่เขากลัว เกาะแน่นเลย ดูดิ ไปกลับกลับบ้านกัน ไปหนู เจ๊กลับบ้านไปเร็วหนู โอเคค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมนูแมวช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ นี่พาเด็กๆกินข้าวแล้วก็มาดูพี่ทุยกินข้าวกันค่ะ ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมนูแมวช่องน้องใหม่ช่องนี้ด้วยนะคะ พูดอะไรผิดไปบ้างขออภัยด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดท้ายด้วยเมนูของเราบ้างนะคะ ขนมกุ้ยช่ายทอดนะคะ อันนี้เราอุ่นแล้วเนาะซื้อมาจากตลาดสามชุกสุพรรณบุรีนะคะ แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็มาอุ่นเนาะทอดอุ่นใหม่ราดน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วโอเคค่ะ ก็ดูพี่ทุย พี่เขี้ยวเพชรพี่เตี้ยมากินข้าวแล้ว เราก็มานุชกินมั่งนะคะ นุช <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า อร่อยกันนะจ๊ะ